สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับพี่กีตาร์นะครับ วันนี้พี่กีตาร์จะมาเล่นเกมงูนะครับ
What the fuck?
วันนี้มีนสไปด้วยนะครับ มาถึงก็แพ้เลย
Oh. What?
ยังไม่ทันพูดถึงอะไรเลยนะครับ
What the fuck?
เอ้ย speed speed มากินซะอ้าว เกือบแพ้ อ้าวโดนกินซะได้
เอา ฉันจะพูดต่ำเองไอ้เจ้ากีตาร์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วก็เออ เอ้ยเอ้ยกิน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 
มาใส่สีไปซื้อเนี่ย
อ้าว แพ้ซะได้
ไปละ
เอาให้ได้ที่หนึ่งหรือเปล่าดิไม่รู้ว่าจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าค่ะนี่พูดอย่างนี้เลย
ว่า
พี่ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่คลิปที่แล้วอ่ะพี่พูดว่าตำนะคะเขาเรียกว่าชนนั่นแหละครับ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าตำนะคะ <laughs> ตำกัน
ไอ้ กีตาร์อย่างกีตาร์คือว่าเอาสีทองตัวเนี่ยสีทองกับสีขาว มันสวยดีเด้กีตาร์
ก็บ่ฮู้คือกัน พี่ตาว่าอยากเอา
กีตาร์ ว่าอยากเอาได้ไปฉก
สสไปพูดภาษาลาวนะครับพูดภาษาอีสานลาวลาว คราวนี้หนักเลยไม่น่าเลยเราไม่น่าเลยเรา
เชื่อ
ไหนว่าเออกิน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 
เชื่อ ตัวเล็กไปฆ่ามันเลยพวก
ไม่ฆ่าหรอกมันบาป
นั่นไง
ว่าแล้วไงมันบาป
มัน
ว่าแล้วมันบาป <laughs> เอาเลย
เองต้องฆ่านะเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเล็กก็ฆ่าเอง ถ้าฆ่าอีก ฆ่าเลย
เอา เรามาตำได้ยังไงเนี่ย
มันหลบอ่ะเชี่ย มันหลบอ่ะ มันหลบเฉยๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมุนไปหมุนมา หมุนไป
เบ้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 
ดูกูดูกู อ้าวอ้าวอ้าวโดนดักโดนดัก
เบ้
ว่าแล้วไง โดนดัก
ตัวเล็กทำ
พี่จะไม่พูดคำหยาบนะครับ เออพี่ไม่ชอบพูดคำหยาบเลยอ่ะ
เออไปดูโทรทัศน์ดีกว่า รอนานกีตาร์เข้าใจฉันรอนาน
เออ กิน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 ชนชนชน
โอ้นอนกลัว สบาย
ชนหัวมัน
ฉันนอนแบบนี้นะกีตาร์ดูดิ
ตั้งสติตั้งสติสาม
กีตาร์ดูฉันนอนแบบนี้
สองหนึ่งดัก เอ้าทำไมไม่ดัก ดักสิ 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 ดักสิ
เองไปทำวิดีโอเปิดคลิป
อ้า วทำไมมัน
กีตาร์เองไปทำวิดีโอเปิดคลิปไงอะไปโหลดเปิดคลิปอันนั้นเหรอ
ใช่ นี่ตัวเอ็ม
นี่เหรอ
นี่ ใช่ นี่ นี่
แล้วเองกดตรงไหนอะ
กดตรงนี้ไง
ไหนเอาใหม่ดิ กดตรงไหนที่ตรงไหน
คลิปนี้พี่กีต้าร์ขอตัวลานะครับ
เนี่ยตรงเนี้ย กดตรงเนี้ย